มันไปนั่นอยู่บ่ลูกมันไปอยู่บ่ แต่มันบ่ อยากเห็นมันมันที่ เสียงยัง
ต้มไก่ต้มไก่พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึง ว่านะกล้วยก็มี อ่ะเดี๋ยวตอนไหนซับไก่ก่อนครับผมสวัสดีทุกคนครับผม ต้มไก่มื้อนี้ได้ต้มไก่ให้ สร้างครับผม เดี๋ยวจะปิ้งปลาส้ม ปิ้งปลาส้ม โอ้มีบักหอยก้อยพร้อม เดี๋ยวจะก้อยบักหอย ก้อยบักหอยพร้อมพี่น้อง แล้วก็ปิ้งปลาส้ม คอยติดตามเดี๋ยวตัวไหนซับไก่แป๊บนึงครับผม มาพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ใส่เครื่องลงไปครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกน้ำ มะขามเปียกรากผักชี หอมๆต้มไก่แซ่บๆครับผม บรรยากาศ นี่ ไก่ตัวหน่อยซับไปแล้ว ใส่ผักอีตู ต้นหอมผักชี ว้าว เนื้อขาวๆเลย โตบักใหญ่นึง ไก่สิเที่ยงแล้ว พี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ไก่ลงเลย ต้มแซ่บๆให้สร้างกินครับผม เต็มหม้อคือเก่าละมื้อนี้ต้มไก่โตบักใหญ่นึง น้ำเดือดๆไก่บ้านเฮาสุกคราวเดียวครับผม ว่านะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรส อ่ะ เดี๋ยวรอให้มัน เนื้อไก่สุกเราจึงปรุงรสครับผม เป็นวันปานมะฮุ่ง เดี๋ยวบักหอยลวกกินกับตำมะฮุ่งบ่ต้องลาบเลยพี่น้อง
แม่น ตำบักหุ่งเลย
ต้องกินกับตำมะฮุ่งเลย แล้วตัวไหนสิปิ้งปลาส้มกับปิ้งไส้กรอก ปลาส้มเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวทางงาน
ปลาส้มเหลือหมู่บ้าน เดี๋ยวปิ้งใส่ใบตอง เดี๋ยวต้มไก่แป๊บนึง ส่วนฟองอากาศออกพี่น้อง ว่านะเนื้อขาวโบ๊ะ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมมาก ใส่แต่เกลือ เดี๋ยวปานวลสิมาปรุงรสมาซีมมึง
โอ้โคตรดีเลย
โคตรดีไฟแห้งเนาะ ซีมมึง
จาง
จางบ่ อ่ะเดี๋ยวปานวลปรุงรสครับผมแต่หน่อยใส่แต่เกลือลงไปเมื่อกี้ น้ำปลา
ผงนัว
ผงนัว อุ้ย ชิมมึง ปลาขามผสม
แม่น
ปานใส่ปลาขามหวาน
พอแล้ว
อ่ะ รอบเปื่อยเขาจังใส่ผัก ผักมันลงเลยบ่ปะเนี่ย
บ่
ติ เห็นเปียก่อนเนาะ เห็นเปียจักหน่อยก่อนพี่น้องปรุงรสได้ รสมันแล้ว เดี๋ยวเขาจังใส่ผักยกขึ้นเลยครับผม คน พดดีครับ
ไปก่อนบ่ ยก เลย
เปียแล้ว ต้นหอมผักชี จบ ใส่ผักอีตูความหอมๆ
แม่นใส่ผักอีตูผักชีหอม ต้นหอมนะ
อ่ะ เรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้ว
นี่ต้มไก่แซ่บๆ
ไปเอาของเย็นมาด้วย
เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวตอนหน่อยสิปิ้ง ปลาส้มกับไส้กรอกครับผม สุดยอด
มันไปนั่นลูกมันไปอยู่บ่ แต่นั่นมันบ่ อยากโอนเงินมาให้มันที่
ที่แรกว่าสิ
ก้อย
ก้อย บ่ต้องก้อยพี่น้อง ซอยกินกับตำบักหุ่งเลย โอ้ น้ำฮ้อนเด้นี่ เดี๋ยวป้านวลตำบักหุ่งนี่ เข้มข้น เข้มข้น
หมดแล้วบ่ บักเขือ
เขือหยัง
บักเขือเนี่ย
เขือน้อยบ่
เออ คัน
เขือน้อยบ่ได้
ได้ซื้อมา
ยังแต่เขือใหญ่ ตัวนั้น
เห็นบ่ล่ะพวง
นัว น้ำตาล
พวง เห็นบ่ล่ะ
ปลาร้า แค่ว่าปิ้งไส้กรอกอยู่พี่น้อง ปิ้งไส้กรอกกับ
กับปลาส้ม
กับปลาส้ม หอมๆ นี่ครับ กับข้าวซ่างเฮามื้อนี้ได้ส่ำนี้ละ
จ้ะ
ต้มไก่ ปิ้งปลาส้ม ตำบักหุ่ง ลวกหอย เมนูอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ง่าย สร้างเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้อง <laughs> สร้างเลี้ยงง่ายง่าย <laughs> เป็นหยังก็กิน
มื้ออื่นสิแกงผักขี้เหล็กให้เพิ่นกิน
เออ กินได้ปะ
มื้ออื่นสิแกงผักขี้เหล็กใส่
แกงขี้มันกินด้วย
เออ
แห้งมากแกงนี่ ขี้เหล็กแห้งมาก นี่เท่าไหร่
ฟังที่น้ำต้องแข็งให้แน่เอา สิเพิ่มน้ำมันบ่พอกิน โอ้ย อยู่ดีก็เต็มติ๊กอยู่
ตำไปตำ
มื้อแลงข่อยสิไปเอานั่น
เอาหยัง
ทุ่มหนึ่ง
เนื้ออันนั้นบ่ เนื้อเศษบ่
ไปบอกทุ่มหนึ่งบ่
ไปถ้าอ่อม
ไปถ้าอ่อม ไปถ้าต้มกินกับตำบักหุ่ง ไปแล้ว
ต้มละ ว่าเขาตู้ไว้ นั่นจังมาต้มใหม่จังปรุง น้ำต้มมันก็เอาใส่โปกไว้ต่างหาก
มันกระไทยแบบตอนนี้
ยามนั้นเขาจังแยกออกเนาะ
แยกออก เอาตอนเขาต่างหาก น้ำต่างหาก
สีสัน เป็นมันสิเทใส่อันใด
ใส่ตัวนั้นก็ได้
อ่ะ มา นี่ต้มไก่ ต้มเรียบร้อยแล้ว
อิหยังอะ
นี่ ได้สองอย่าง
อันนี้น้อย
อ้าว ปิวมาอีกล่ะ
อีหยัง
รถแข็งมันมาส่งนี่ถูกอยู่
มา
ส่ง ที่ขาวบ่
สองสอบแม่น ถังกับถังเขาบ่มาก็บ่ได้แล้วสองสอบ
สองสอบเนาะ มันเป็นละสอบ 80 บาท
แม่น
ความปั๊บเลย เรียบร้อยกับข้าว อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกับซางครับผม
มันไปจุ่มหยังนะมาแน่มือมัน
ต้มไก่
ตอนใบพักขังมันแบบเพีย ใบขาว
อี
ใบขาวไป
โอ้ย มื้อนี้บ่มีผัก
หาไปเฮ้ย
มีผักให้เพิ่นกินเลย
โอ้ผักอยู่เฮียนเดี๋ยว
บ่ได้เอากะหล่ำออกเออนั่นออกมา
ประกาศไหม
หัวหนึง
หอยหอย
หาหมองนั่ง
ลามลงไปตักมาดูโลด ตั้งข้าง
ข้าวไปกิน
มา กินข้าวครับผมโอ้ยแนวแก่
โอ้ย นั่น ถือมานำอีกอยู่วัน โอ้ย มันดีแต่นะเป็นยังไง กินเอาเด้อ
เอา ปลาส้ม ยัง
ไปดู
จวดลวด
พี่พี่
ไปเช่าแล้ว
โอ้ยมันทันได้สุก
ไม่ได้ขีมกับดิบๆแล้วก็ถูกต้องมั้งนะ โอ้ยดิบเลยนะโอ้ย
ผสมผสม ใส่กรอกว่าซุกบ่ เอามานั่งแม่ที่เสิร์ช
ตุยๆนะ เอาอีกว่าโอ้โหดอกเลย พอแล้ว
เอาโลด
บ่พอแล้วพอแล้วนี่ก็
อย่าเว้า อย่าเว้าเอาโลด